วัสดีครับเฮีย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรให้ผมแนะนำไหมครับเฮีย
ก็ได้น้องตัวเล็กๆมีไหม
โอ้โห ผมมีน้องเข้ามาใหม่ขาวจั๊วะเลย
จริงเหรอ
เอออายุงานเนี่ยไม่ถึงปีเลยนะ
ว้าว
แล้วก็ชั่วโมงงานนี่น้อยมากๆเลย
ว้าว
เฮียเฮียชอบแนวไหน
ประสบการณ์น้อยๆอ้อๆอะไรมีไหม
ผมมีอีกคนนึงเข้ามา แต่ถามว่าอายุงานไม่ถึงปีเหมือนกันนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
แต่จะไม่ได้ขาวจั๊วะแบบที่เฮียอยากได้นะ เข้มๆหน่อยอายุงานไม่ถึงปี แล้วตัว
อ๋อ
body border เนี่ยมันไม่ได้เล็กไง
อ๋อ
เฮียเหมาะกับเฮียเลยถ้าเฮียชอบสายแบบปุ๊บปับเอ
บึบบับ โอเค
ออายุงานไม่ถึงปี
โอ้ถ้าอยากได้แบบคุยเก่งเป็นงานอะพอมีไหม
แต่อายุงานเยอะนิดนึงนะ
เหรอ
เพราะส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะต้องใช้ประสบการณ์
เขามีอะไรดีคะเนี่ย
โอ้โห จัดเต็มทุกอนูเลย ถ้ามีประสบการณ์แบบนี้เฮียจะได้นะ หน้าเต็ม หลังเต็ม
โอ้
ข้างเครื่องล้น
โอ้โห
เต็มฟูลทั้งตัว
โอ้โหอย่างนี้พออายุเยอะแล้วมันจะมีผลกับเฮียไหมเนี่ย
อ๋อไม่ต้องกลัว ตรวจสุขภาพให้เฮียทุกปี ผมรับประกันให้เฮียเลยไม่ต้องกลัวสองปีสบายใจหมด
เฮ้ยตัวเลือกเยอะขนาดเนี้ยแล้วราคาน้องดีไหม
โอ้โหสำหรับเฮียไม่ต้องกลัว
อ๋อ
ผมขอเฮียแค่พันเดียว
พันเดียวเองเหรอ
เฮียไปจัดน้องได้เลยถ้าเฮียตัดสินใจวันนี้นะ
โอ้โห
ผมให้ member เฮียสามหมื่น
ว้าว
เฮียลากยาวสบายใจได้เลย
โอ้ย
เฮียอยากได้แบบไหนเลือกได้เลย
ไปเปิด member เลย
ขอบคุณครับเฮีย เดี๋ยวผมจัดให้ลุยได้เลย